อ่าเกิดจากแนวคิดนะครับตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วผมคิดว่าถ้าผมมีโอกาสผมจะให้จะช่วยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะครับความรักไม่มีนิยามความรักไร้ขีดจำกัดแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดว่าบางคนไม่มีความตั้งใจที่จะรักกันมาก่อนหรือบางคนรักกันไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้แต่งงานกันก็มีแต่ก็ถือว่าเรามีสิ่งดีๆให้กันนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้นะครับต้องบอกว่า คนไทยต้องส่งเสริมสนับสนุนกันให้มีความรักกันทั้งประเทศแล้วก็ช่วงนี้โควิดนะครับมีคนตกงานเยอะนะครับไม่มีงานไม่มีเงินนะครับไม่มีโอกาสในการจัดงานแต่งงานผมก็เลยอยากเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมสนับสนุนให้คู่รัก ไม่ว่าจะรักแบบไหนรักแบบมีความแตกต่างรักแบบ แนวคิดที่ต่างหรือรักแบบเพศทางเลือกนะครับก็ถือว่ารักแล้วให้เป็นรักแบบฉบับของคุณ นะครับรักสำคัญที่สุดก็คือการให้ให้อภัยให้ความห่วงใย ให้ความห่วงหาอาทรให้การดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ต้องคำนึงครับว่า แต่ละคนจะคิดยังไงแต่ขอให้เราไม่เป็นภาระของสังคมแล้วถ้ามีโอกาสช่วยเหลือสังคมนั่นคือความรักที่แท้จริงให้กับคนที่เรารักไม่พอต้องให้กับคน ทั่วประเทศโดยเฉพาะคนไทยหรือชาวโลกนะครับให้ผมเรียกว่าให้มีความสุขให้มีรอยยิ้มให้มีเสียงหัวเราะแค่นั้นผมว่าเป็นความสุขของผมแล้วครับจริงๆแล้ว มีคนก็มาสมัครนะครับแล้วก็สนใจแล้วก็เมื่อเมื่อวานก็มีสนใจมาสามคู่แต่เนื่องจากเราไม่ได้จัดเตรียมอะไรทุกอย่างแต่เราต้องบอกว่า เราอยาก จัดคำว่ารักแปลก ที่แตกต่างคำว่ารักแปลกหมายถึงอะไรคนเราบางครั้งมีความแตกต่างกันอย่างเช่น น้ำหนักแตกต่างกันส่วนสูงแตกต่างกันหรือ อมีความบกพร่องทางสายตาหรือแม้กระทั่งบางทีต้องบอกว่า เป็นรู้จักกันตั้งแต่เด็กแต่ไม่ได้มีโอกาสเป็นคู่รักกัน แต่พออายุระยะหนึ่งและหลายสิบปีก็มีโอกาสมาเป็นแฟนกันเป็นคู่รักกัน ผมก็เลยก็เลยอยากจัดรักแปลกที่แตกต่างที่ผมบอกนะครับคนเรามีความแตกต่างกันแต่ถ้าเรามีการรู้จักเข้าใจให้อภัยแล้วก็ ความรักคือความเสียสละนะครับผมว่าถ้าเราเสียสละให้กับคนอื่นได้ แล้วเรามีความสุขนั่นคือความรักที่แท้จริง ครับ
อันนี้คือปีแรกหรือเปล่าคะ
ปีแรกที่จัดครับ
แล้วปีต่อๆไปมี มีอีกไหมคะ
ปีต่อๆไปต้องบอกว่าอ่า ก็คิดว่าน่าจะมีนะครับ
จะยิ่งใหญ่กว่าเดิม
อ่าจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมครับแล้วก็จะเปิดรักที่มันมีความหลากหลายนะครับเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสังคมมีมีการเขาเรียกว่า ทันสมัยและเทคโนโลยีมากขึ้นคนเราไม่จำเป็นต้องมาจีบกันแต่คนเราใช้โซเชียลในการติดต่อพูดคุยกันแล้วคบหาดูใจกันถึงเกิดเป็นคู่รักแบบเขาเรียกไม่จำกัดนิยามรักสุดขั้วหรือผมใช้คำว่ารักแปลกที่แตกต่างนี่คือนิยามของคำว่ารักแปลกที่แตกต่างครับ
ครับผมก่อนอื่นต้องขอบพระคุณทางดรบุญมาเอี่ยมวิเศษและเครือสตาร์เวลนะฮะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบพระคุณทางคู่บ่าวสาวที่ให้เกียรติรับเชิญมาร่วมงานในวันนี้มาจัดงานมงคลสมรสหมู่ซึ่งถือว่าเป็นวันดีครับวันที่สิบเดือนสิบปีสองพันยี่สิบนะครับซึ่ง ก็ถือว่าเป็นวันดีในรอบปีเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็คงจะเป็น นิมิตหมายที่ดีว่าคู่ชีวิตคู่สมรสนี้ก็จะได้เริ่มได้สิ่งดีๆจะเป็นมงคลแก่ชีวิต คู่สมรสตลอดไปในนามของจังหวัดนี้ต้องขอบพระคุณทาง เครือสตาร์เวลที่จัดให้มีกิจกรรมอย่างนี้เนื่องจากทางจังหวัดเองก็อยากจัดให้มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมเป็นการ ส่งเสริมภาพลักษณ์จังหวัดส่งเสริมการท่องเที่ยวการจัดมงคลสมรสหมู่คู่เลิฟสุดขั้วเนี่ยก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดขึ้นมาแต่คู่รักเหล่านี้ก็เป็นคู่รักที่เราเชิญเข้ามาร่วมกิจกรรมมาร่วมงานมงคลสมรสหมู่ก็มีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมของทางจังหวัดด้วยต้องขอขอบพระคุณทั้งเครือสตาร์เวลแล้วก็ทางคู่สมรสทั้งหมดไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ